สวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาดูบ้านทรงโมเดิร์นขนาดเล็กครับในงบประมาณเจอเจ้าของบ้านครับช่างอำนาจครับวันนี้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับนอกจากจะเป็นช่างโซลาร์เซลล์แล้ววันนี้ทำบ้านเสร็จแล้ว
ครับผมสวัสดีครับผม ครับผม
ผ่านมาก็เลยเห็นป้าย
ครับ
อำนาจโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เลยคิดว่าโอ้อยู่ตรงนี้เองนะครับวันนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับบ้านช่างอำนาจตามที่เห็นเป็นทรงโมเดิร์นนะครับเนาะ
ครับผมโมเดิร์นครับผม
งบประมาณเท่าไหร่ครับหลังนี้
หลังนี้ก็ถ้ารวม
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จเลยทุกอย่างเลยก็300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาท
ทั้งห้องครัวทั้งปูฝ้าทั้งปูกระเบื้องหมด300,000 กว่าบาท
2 ห้องนอน
สองห้องนอน
กี่ห้องน้ำครับ
หนึ่งสองห้องน้ำ
2 ห้องนอน2 ห้องน้ำ
ครับผมหนึ่งห้องครัว
1 ห้องครัว
ครับผม
โอ้เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินดูบริเวณด้านหน้าก่อนครับนี่ครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ2ล็อกครับล็อกละ4 เมตรครับนี่ครับ ล็อกละ4 เมตรตามที่เห็นครับข้างบนก็จะเป็นโมเดิร์นง่ายๆเนาะ
ใช่ครับผม
เนี่ยก็จะมีระเบียงนั่งเล่นด้วยบริเวณด้านหน้า นี่ครับระเบียงนั่งเล่นบริเวณด้านหน้า แล้วก็ด้านหน้านี้ยื่นออกมาอยู่ที่3 เมตรนะครับ
3 เมตรครับผม3 เมตร
300,000นี่คือ
300,000 กว่าบาทก็คือเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ทำมาที่เคยจดไว้เนี่ยประมาณ 330,000เนี่ย
พ่อตา งบ ประมาณ 330,000 หลังนี้ใช่ไหมครับ
ครับเสร็จอยู่ได้เลยนะครับผม อยู่ได้เลย
330,000
ครับผม
สีก็จะเป็นสีเทา
สีเทาครีม
นะครับ รวมทั้งกระเบื้องอะไรเบ็ดเสร็จหมดเลย
ครับเดินดูข้างในได้เลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบริเวณด้านในของตัวบ้านนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น4x8นะครับนี่ห้องนี้เป็นห้องกว้างห้องโล่งนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับตีฟงตีฝ้าอะไรเรียบร้อยพร้อมอยู่เลยนะครับก็ทำเองแล้วก็จ้างช่างด้วย
ครับ จ้างช่างด้วยครับทำเองด้วย ก็จ้างเขาแหละส่วนใหญ่ครับเราทำไม่ได้วันนี้
ห้องก็คือแต่ละห้องคือ4x4 เมตร
4 คูณ 4 เมตร
ก็ถือว่าใหญ่นะครับนี่
ครับผมห้อง4 คูณ
ครับ
4เลย
เป็นประมาณนี้อันนี้คือห้องกว้างห้องโล่งนะครับอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือไม่ก็ห้อง อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ไปพักผ่อนไปพักผ่อนนะ
ห้องพักผ่อนประมาณนั้น2 ห้องนอน
ครับผม
2 ห้องนอนห้องละ4x4ต่อไปไปดูบริเวณด้านหลังครับห้องน้ำ
ด้านหลังห้องน้ำ
ฝั่งด้านนี้ครับทะลุมาด้านหลังเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนี่ครับ
ครับผม
ห้องครัวจะอยู่ที่3x8 เมตรโดยประมาณนะครับ
ใช่ครับผม
ก็จะเป็น ไม้ระแนงเพื่อที่จะให้อากาศเข้านะครับมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไป
ใช่ครับผม ใช่
เป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมี2ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำใหญ่เลยนะครับนี่
สองห้องน้ำ ครับผม
ขนาดห้องน้ำคือ2x3น่าจะประมาณนั้นนะครับใหญ่เลยนะครับ
ประมาณนั้นแหละครับผม
ขออนุญาตดูข้างในครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจนะครับนี่ครับก็ยังคงไม่เสร็จดีเท่าไหร่
ครับผม ยังไม่ใจดีเลยเพราะว่า
ยังเหลือนิดหน่อย
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับผมของติดตั้ง
ก็เป็นประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่ครับก็ มีห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ครับผมอยู่ได้ครับผม
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับห้องครัว
ห้องครัวประมาณนี้อันนี้ก็ตู้เย็นเก็บนั่นเก็บนี่
ครับผม ครับผม
นะครับก็ดูไว้เป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจนะครับนี่ครับมาบุกบ้านช่างอำนาจเลยครับวันนี้ นี่ครับบ้านเล็กๆนะครับ
เล็กๆก็มีความสุขแล้วครับผม
แค่นี้เลยครับจริงๆชีวิตของคนเรามันก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่ใหญ่โตมากมายนะครับ
เดี๋ยวโชว์ห้องนอนหน่อยห้องนอนลูกชาย
เอา เข้าไปดูห้องนอน
รกหน่อยเอาเปิดไฟลูกแพท นี่
นี่ห้องนอนลูกชาย
ห้องครับผม
อันนี้คือในห้องนอนใช่ไหมครับนี่
ห้องนอนครับผมนี่ก็ ห้องนอน
ขนาด 4x4
ใช่ครับผมอยู่ได้สบายสบาย
นี่ครับห้องนอนลูกชาย อยู่ม.3 ครับนี่กำลังเล่นเกมกับเพื่อนอยู่
มอส
<laughs> เป็นประมาณนี้ครับตีฟงตีฝ้าอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
แบบนี้เลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับก็ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะสร้างบ้านแล้วกันนะครับ 300,000 บาทครับ
300,000 กว่าบาทครับอยู่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าจ้างช่างคิดว่าจะได้ราคานี้ไหมครับนี่
ก็คือถ้าจ้างช่างรับเหมาไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าจ้างรายวันนะได้
รายวันเราต้อง
รายวันได้นะครับผม
ไปซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมาเองเนี่ยใช่ไหมครับ
คือเราซื้ออุปกรณ์เองคืออันนี้ผมจะเน้นซื้อของเองทุกอย่างครับทุกชิ้นปูนเหล็กหินปูนทรายแล้วอย่างนี้เรามาจ้างค่าแรงเขาทำจ้างอย่างพวกตีฝ้าเนี่ยเราซื้อของจ้างค่าแรง
ครับ ครับ ครับ
พวกนี้จ้างค่าแรง ถ้าเราจ้างเหมาเลยไม่ได้แล้วหลังขนาดนี้6-7 แสนนะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมจ้างค่าแรงเหมาไม่ได้
แต่อันนี้ก็คือพ่อตาทำเองด้วยแล้วก็จ้างช่างด้วยก็เลยได้ราคานี้
ใช่ ใช่ครับผม
โอเคชัดเจนนะครับหลายๆคนจะมองว่ามันไม่ได้เนี่ยก็ทำได้ก็อยู่ได้แล้วนี่
ครับผมอยู่ได้แล้วครับหมด300,000 กว่าบาทนะจบรายละเอียดไปทุกชิ้น
300,000 กว่าบาท โอเคครับ
300,000 กว่าบาท
ขอบคุณช่างอำนาจครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
300,000 กว่าบาทครับหลังนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ